สวัสดีครับเด็กๆนะมาพบกับคุณครูปองอีกครั้งหนึ่งนะครับในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่6นะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ในเรื่องของห.ร.มและครนนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อหาสุดท้ายแล้ว นะครับสุดท้ายแล้วในเรื่องของครน นะครับครนก็คือตัวคูณร่วมน้อยตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุดวิธีการหาก็เหมือนกับห.ร.มเลยมี3วิธีด้วยกัน วิธีแรกก็คือการหาตัวคูณร่วม นะครับวิธีที่2คือการแยกตัวประกอบ และวิธีที่3คือการหารสั้นทั้ง3วิธีสามารถหาครนได้หรือหาตัวคูณร่วมได้เดี๋ยวครูปองจะยกตัวอย่างแล้วเรามา ดูพร้อมกันเลยว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างตามครูปอง เด็กๆครับ มาดูตัวอย่างนะครับครูปองยกตัวอย่างนะครับในเรื่องของการหาครนวิธีแรกนะตัวอย่างแรกก็คือวิธีแรกเลยหาครนของ9 8 และ 12 โดยวิธีหาตัวคูณร่วมวิธีแรก มีวิธีการอย่างไร นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าการหาตัวคูณร่วมนะครับตัว คูณ ร่วม ของ 9ครูเรียงแล้วกันนะครูปองเรียง8ก่อนตัวคูณร่วมของ9และตัวคูณร่วมของ12มีอะไรบ้าง และอะไรที่เรียกว่าตัวคูณร่วม ถ้าเรื่องของห.ร.มเขาเรียกว่าตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วม ใช่ไหมครับแต่ตัวคูณร่วมในเรื่องของครนคืออะไร คือตัวที่เราคูณไปทีละ1คูณ2คูณ3คูณ4แล้วเราไปดูที่ว่าตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุดมีค่าเท่ากันอยู่ที่เท่าไหร่นั่นแหละครับเรียกว่าตัวคูณร่วมน้อย เดี๋ยวเรามาดูกันถ้า8นะครับ8คูณไปทีละ1 8คูณ1ได้8 8คูณ2ได้16 8คูณ3ได้เท่าไหร่เด็กๆ8 3 24ใช่ไหมเอ่ย8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 9 8 8ก่อน8 8 64และ8 9 72ครูปองหยุดแค่นี้ก่อน ดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปดูตัวอื่นบ้าง นะครับอย่าลืมว่าคูณทีละ1 8คูณ1 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64และ8 9 72เราหยุดแค่นี้เรามาดูตัวอื่นบ้างเพื่อว่า เราเจอ ตัวที่เหมือนกันตัวที่เท่ากันนะครับ9เหมือนกันทำเหมือนกันเลย9 1 9 9 2 10 8 9 3 20 7 9 4 36เหมือนยังถ้ายังไม่เหมือนคูณไปต่อ นะ 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 stop กัน เหมือนละเหมือนละ เขาเอามาดูอีกตัวหนึ่ง12 1 12 12 3 12 2ก่อน24 12 3 36 12 4 48 12 5 60 12 6 72โป๊ะเชะเลยโป๊ะเชะเลยมีแล้วตัวคูณร่วมที่เหมือนกันเท่ากันคือเท่าไหร่ครับ72ครูปองอันนี้นิดนึง ยังสามารถคูณต่อไปได้เรื่อยๆคูณต่อไปได้เรื่อยๆจนกว่าจะเจอในกรณีที่เรายังไม่เจอ นะเราก็โป๊ะเชะทันทีเลยคืออะไรครับ72ที่มันเหมือนกันเราก็โยงเลยเด็กๆโยงเลยตัวนี้นะมันเหมือนกันนะคุณครู นี่มันเหมือนกันคือ72อันนี้แหละครับที่เรียกว่าตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุดเราจึงสรุปได้ว่าดังนั้น ครน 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 ของ 9 8 และ 12คือ อะไรครับ 72อันนี้คือการหาครนโดยวิธีการหาตัวคูณร่วม น้อยที่สุด เดี๋ยวไปดูวิธีที่2เดี๋ยวตามครูปองมา